ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะ มาทำคลิป ใช้แป้งนะครับ ทากันมดหนีนะ อันนี้คือแป้งฝุ่นธรรมดา แล้วก็ แป้งที่ผสมแอลกอฮอล์นะครับ อันนี้แป้งผสมแอลกอฮอล์ มองไม่ชัด อืม นี่นะ ก็ใช้แป้งเทเข้าไปนะ เป็นคล้ายๆแบบนี้นะ แล้วก็เอาแอลกอฮอล์นะครับ เท เราค่อยผสมนะ ผสมหรือเขย่าก็ได้ให้มันเข้าเข้ากันนะ แต่นี่ผมใช้มาแล้วนะ มันก็เลย เป็นแบบนี้นะ เวลาเราจะใช้นะครับ ครั้งแรกนะ เราต้องเติมนี่เข้าไป ที่จริงผมเคยทำคลิปไปแล้วนะ แต่ผมก็จำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะ ลองไปไล่ดูดีๆนะ สมมติเทเนี่ย ครั้งแรกจะใช้แอลกอฮอล์เยอะหน่อยนะ เทไป ให้ทุ่มๆนะครับ แล้วก็คลุกเคล้านะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะ คือให้ท่วม ให้ท่วมแป้งมาหน่อยนะ แต่ครั้งแรกอาจจะคุณอาจจะใส่น้อยหรือ ยังไงนะ ก็คือดู detail detail ของแป้งประมาณนี้นะ ให้มัน ได้ประมาณนี้ แล้วก็ไอ้ที่ไอ้ที่ทาเนี่ย แนะนำให้ไปซื้อแบบนี้มานะ ผมซื้อมาที่ไดโซนะครับ จากไดโซ อ่ะ พอผสมเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ปาดนี่ให้มันออกมาก่อนนะ เห็นแป้งไหมที่มันเป็นเหมือนยังไม่ละลายนะ มันจะทำให้มีปัญหาได้นะครับ ในภายภาคหน้า อ่ะ อันนี้นะ พอผสมเสร็จแล้วนะ เราก็จุ่มนะครับ แล้วก็ทา การทาผมจะทาแบบนี้นะ ทาให้มันหนาประมาณ สองนิ้วก็ดีนะ แล้วก็เติมนะครับ อย่า อย่าปล่อยให้มันแห้งนะ เพราะว่ามันจะไม่มีประสิทธิภาพนะครับ ผมอาจจะทำไม่ตรงนะ เพราะว่า ผมดูผ่าน ผ่านกล้องนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ ที่ผมใช้จริงๆคือผมจะทาแบบนี้นะ ชั้นแรกนะ ชั้นที่สองนะครับ เดี๋ยวให้ดู ชั้นที่สอง อันนี้ปิดก่อน อันไหนเนี่ย อันนี้จบแล้วนะ แอลกอฮอล์นะ อันนี้เก็บ หลังจากนั้นเราใช้แป้งฝุ่นธรรมดาเลย คุณไปดัดแปลงเอาเองนะ ผมทำให้ดูเฉยๆ ไปดัดแปลงเอาเองว่าคุณจะทาแบบไหน นี่ผมทาแบบนี้ นี่ผมก็ทาต่อจาก ต่อจากแป้งผสมแอลกอฮอล์นะ โอเค เนี่ย แค่เนี้ย มดไม่สามารถหนีได้แล้ว แน่นอนเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่ผ่านด่าน ไอ้อะไรนะ ผ่านด่านแป้งฝุ่นธรรมดาเนี่ย โอ้โห ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้ว แล้วไหนมาเจอไอ้ผสมแอลกอฮอล์อีกนะ ถ้ามดไม่เยอะก็ใช้แป้งธรรมดาไปก่อนนะ เชื่อผมนะ ไม่จำเป็นต้องแอลกอฮอล์ตอนแรกนะ เพราะว่าแอลกอฮอล์มัน มัน มันจะหนาขึ้นมาอีกหน่อย เพื่อทำให้ระยะเวลามันอยู่ได้นานกว่า แต่แป้งฝุ่นก็อยู่ได้เป็นเดือนนะ อยู่ได้เป็นเดือนเดือนเลย ผมสองเดือนเนี่ย บางลังสอง มีตู้ปลาบางตู้เนี่ย สองเดือนผมยังไม่ได้เติมเลย แป้งฝุ่นธรรมดาเลยนะ ผมยังไม่ได้เติมเลย มันอยู่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดมดจำนวนเยอะๆ ควรจะเติมบ่อยๆนะ หรือขี้เกียจมากๆก็ผสมแอลกอฮอล์เอาเลยนะ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะ คลิปนี้ก็แค่นี้เลย ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วก็เข้ามารับชมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็สวัสดีครับ